สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ เราได้พาคณะของ แม่ชีนะคะได้มาทัวร์กรุ๊ปกันวันนี้นะคะที่เรามาปราสาท ปรางกู่ที่ สีขอที่สำโรงทาบแล้วตอนนี้เราก็เดินทางมาที่ปราสาทสมอนะคะซึ่งปราสาทสมอนะคะซึ่งตัวของปราสาทเนี่ยเป็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นเลยในทั้งจังหวัดสุรินทร์ที่ว่ามีความสมบูรณ์มากซึ่งยังมีบรรณาลัยนะคะมีกรอบแล้วก็มีทางเข้าที่เหมาะสมสวยงามนะคะซึ่งภายในบริเวณเนี่ยจะเป็นป่าที่เต็มไปด้วยต้นยางนะคะยางป่านะคะซึ่งด้านหน้าเราจะเห็นเป็นสระดอกบัวซึ่ง ผู้วิจัย นะคะผู้ลงมาในพื้นที่ก็มีความคิดว่า ผืนน้ำนะคะน่าจะจวบกับตัวของปราสาทนะคะซึ่งตัวปราสาทนี้นะคะก็น่าจะเป็นสถานที่พยาบาลในการรักษาหรืออโรคยาสารของพระเจ้าชัยวรมันที่จารึกไว้นั่นเองนะคะซึ่งเราก็เข้ามาดูในตัวของปราสาทได้นะคะว่าตัวปราสาทที่เราเคยไปสำรวจในสถานที่ต่างๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีความงดงามมากนะคะแต่ ปราสาทสมอนี้นะคะเราจะเห็นถึง ความโอดโถงนะคะแล้วก็ความ ที่ยังมีความสมบูรณ์ทางการโครงสร้างนะคะยังมีความสมบูรณ์ทางโครงสร้างอยู่อย่างมากเลยทีเดียวนะคะที่เราเดินเข้ามานะคะอันนี้เราเดินเข้ามาชั้นข้างในนะคะชั้นข้างในที่ เป็นตัวปราสาทนะคะซึ่งขอบขอบปราสาทเนี่ยเราก็จะเห็นกรอบนะคะกรอบของตัวปราสาทเนี่ยอย่างดีอันนี้ต้นไม้ใหญ่นะคะก็นับ ว่าได้หลาย หลายพันปีอยู่นะคะซึ่ง ตัวนี้นะคะที่เราจะว่าที่เขาใส่ พระคัมภีร์หรือ บทสวดหรืออะไรต่างๆนะคะซึ่งก็จะมีต้นไม้ใหญ่ นะมีต้นไม้ใหญ่เกาะอยู่นะคะเกาะอยู่ นะคะซึ่งก็อาจจะเป็นปราสาทอะไรสักสักที่หนึ่งนะคะที่ที่เราไม่รู้นั่นเองนะคะซึ่งตัวปราสาทนะคะเราก็จะเห็น เป็น ปราสาท หลัง ที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ที่เรามองเห็นว่าเป็นที่ที่ค่อนข้างสมบูรณ์ทีเดียวนะคะ ซึ่งเราจะเดินดูขอบขอบรอบปราสาทก่อนว่าข้างข้างๆรอบๆปราสาทนี้มีอะไรนะคะ ซึ่งจะทำให้เราได้เห็นถึง ถึงอะไรหลายๆอย่างนะคะ อ่าตอนนี้ก็กำลังสร้างแต่ก็ยังสร้างไม่เสร็จยัง แกะอะไรก็ยังแกะไม่เสร็จนะคะ ซึ่งเป็นศิลาแลงนั่นเอง นะฮะ นี่คือ ตัวรอบปราสาทที่กำลังจะเอนหลัง ลงมานะคะที่คิดว่ามีความที่สวยงามมากเลยนะคะบริเวณรอบตัวปราสาทเนี่ยจะเป็นบรรณาลัยจะเป็น อะไรที่คือแบ่งสรรปันส่วนได้ได้อย่าง ลงตัวนะคะซึ่งสถานที่ตรงนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นสถานที่ที่สำคัญที่หนึ่งที่มีความโดดเด่นแล้วก็สวยงาม แล้วก็ที่เราได้เห็นก็คืออ รอบฐานองค์ปราสาทเนี่ยยังมี กำแพงที่ค่อนข้างสมบูรณ์อยู่มากนั่นเองนะคะ ซึ่งหลักที่ปักลงนี้เราก็ไม่รู้ว่าเป็นหลักอะไรนะคะ อาจจะมีความศักดิ์สิทธิ์อ๋อท่านผู้ชมคะ หลักนี้ก็เป็นศิลาจำลึกนะคะศิลาจำลึกปราสาทสมอนั่นเองนะคะที่ที่ท่านได้เห็นนะคะเป็นการสลักรูปนะคะเป็นการสลักชื่อแล้วก็เป็นการสลักตัวอักษรขอม ไว้ในสถานที่ตรงนี้นะคะ เราได้เห็นแล้วทีนี้เราก็จะเข้าไป นมัสการ เทวรูปชั้นในนะคะ ของตัวองค์ปราสาท โอ้ซึ่งเราจะเห็น ตัวองค์ปราสาทนี้มี คุณแม่ถอดรองเท้าไว้ข้างนอกดีกว่าไหม <laughs> แว่นตาดำแล้วยังไม่ถอดแว่นตาอีกข้างในมันจะไม่มืดหมดแล้ว โอ้ยเราจะเห็นเทวรูปโบราณนะคะที่มีความ คิดว่าสวยงามมากทีเดียวนะคะ สวยงามมากเลยค่ะเป็นเทวรูปที่ยังคงเทวรูปโบราณนะคะ มาให้เรานี่คือเทวรูปนะคะเป็นพระสมัยขอมโบราณแล้วก็เป็นพระอวโลกิเตศวรนะคะแล้วก็ เป็น พระอวโลกิเตศวรนะคะที่เราเห็นเป็นภาพนะคะเราไม่รู้ว่า เป็นอะไรแต่นี่ฐานศิวลึงนี้ เป็นฐานเก่าแก่เลยนะคะเป็นฐานเก่าแก่เป็นฐานโบราณโบราณเลยนะคะ
นี่เสียวเหลืองเนี่ย
ค่ะอ๋อซึ่งคำบูชาองค์พระไภสัชยะครุไวทูระยะประภาตถาคตนะคะที่เราจะทำการบูชานะคะ
โอ้ยมดแดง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 
โอ้เป็นอะไรที่ผู้วิจัย มีความ มีความดีใจมากว่าโอ้ปราสาทนี้ยังยังมีของให้เราดูได้ขนาด